ทุกคนเมื่อนนี้เฮากสิาพาทุกคนมากินมาเงี้ยวก่อยนะ้ำปลาแด่เนาะซีเซบซีโน่ซําเลอร์นั้นไปกินพร้พอๆกับสาวผู้ไทยคนนี้ได้เลยเป็นจ้าแซบแห้งสบายดีทุกคนเมื่อน,นี้สองสาวผู้ไทยได้เมื่นกลุ่มกสิาพาทุกคนมากินสม้มบ้านเหากสิเอ,อิญว่ามาเงี้ยวเนาะ มีมาเงี้ยวทันทันนี่เขากะแกะสะโทยไว้เรียบร้อยแล้วเขากบสิมากิน,นมาเด้อพี่พ่อแม่พี่น้องทุกคนแซ่ มะเขื้อ,อันนี้เขากะไบตลลดมือเสาเราก็เลยซื้อมาอกเราก็เลยใส่มะืออันนี้มากมีงานไปลเลิเพิ่นน่าจะเก็บมาได้มือสองมือแล้วเนาะเสพทองเพชร มาเด้อโมครูท <S illy bidding noise> right, ุกคนกลืนทั้งน้อยเลยเนาะทำยังไงบ้างคะ ได้วทุกคนได้วาเด้อเผ็ดฝากกดไลค์กดติดตามสองสาวคนไทยในเมืองกรุงเขาสาวพ่อสี่คนนี้แะเด้อ at my hand ขอจบคลิปเพลงเท่านี้เนะาะฝากกดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์เพื่เอเป็นกำลังใจเตอสาวเพื่ไทยตัวในน,น,น,น้อยๆคนนี้นะเด้อ